สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้โอกาสดีมากเลยพาทุกๆท่านนะครับ มาชมที่ดินแปลงที่สวยบนขนาดเนื้อที่ 143 ตารางวานะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอคลองใหญ่นะครับ จังหวัดตราดนั่นเองนะครับ ที่ดินแปลงนี้ใกล้ทะเลเพียงแค่ 100 เมตรเท่านั้นเอง ด้านหลังของผมเนี่ยบรรยากาศวันนี้สวยมากเลยวันที่ 15 เมษายนนะครับ ทะเลที่นี่ น้ำทะเลสีฟ้าหาดทรายสีขาวนะครับ ที่นี่นะครับผม พร้อมไปด้วยระบบสาธารณูปโภคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าประปานะครับ แล้วก็ถนนคอนกรีตแบบนี้เลยอยู่ด้านหลังของผมเนี่ยกว้างถึง 8 เมตร ลงไปถึงหน้าหาดสวยๆเลยนะครับ ดูบรรยากาศแล้วก็ว่าตอนนี้ก็เป็นช่วงบ่ายๆฟ้าเปิดสีฟ้าแล้วก็สามารถมองเห็นด้วยนะครับ สามารถมองเห็นเกาะกูดเกาะหมากด้วยถือว่าที่นี่ดีมากแล้วก็บรรยากาศเงียบสงบ มีความเป็นส่วนตัวนะครับผมถ้าเกิดว่าถามว่า ใกล้แหล่งท่องเที่ยวไหมใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกไหมใกล้มากเพียงแค่ 15 นาทีก็ถึงอำเภอคลองใหญ่ที่นั่นก็จะมีทั้งโรงพยาบาล มีทั้งเซเว่นมีทั้งตลาดสดครบครันเลยด้านหลังของผมฝั่งซ้ายเนี่ย 5 นาทีเราเดินทางไปชายหาดบานชื่นได้เลย ที่นั่นสวยมาก มีของเล่นมากมาย มีเรือใบ มีเรือคายักแล้วก็มีกระท่อม นั่งชิวๆแล้วก็น้ำทะเล <laughs> ไม่ใช่น้ำทะเลที่นั่น สีฟ้าใสๆน่าเล่นมากๆเลยนะครับ บรรยากาศนี่แต่ไม่ต้องไปไกล ตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็มีเหมือนกัน ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์โปรไฟล์ผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันหลังไมค์ว่า ราคาเป็นยังไง